นี่คือฆาตกรในตำนานที่เคยโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตเมื่อราวๆสิบปีที่แล้ว ชื่อของเขามีที่มาจากเด็กคนหนึ่งที่ถูกทารุณโดยคนในครอบครัวของตัวเอง ในวันหนึ่งที่ผู้ที่เป็นแม่ได้หยิบไม้เรียวขึ้นมา แล้วก็ เจฟ Jeff the Killer อะไรนะ มุกนี้ไม่ได้เหรอ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Reunion เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ออกมาตามหาน้องชายที่หายตัวไป และเรื่องราวนี้ก็ได้นำพาเข้าไปพัวพันกับ Jeff the Killer อืม อันนี้คือ intro เหรอ เดินไม่ได้นะครับ เหมือนอยู่ในความฝัน ไม่ดิ มันแค่ให้เราดูฉาก มีด หั่นเนย โอ้ เจฟกินขนมปัง นี่ผ่านมาสามปีแล้วตั้งแต่ที่ฉันสูญเสียพ่อแม่ไป ในตอนนี้ฉันโตแล้ว และได้ออกมาจากบ้านเด็กกำพร้า ฉันมีน้องชาย และเขาหายตัวไป ฉันเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ถึงเวลาที่ต้องออกไปตามหาเขา ว้าว เป้าหมายหลักของเราคือการตามหาน้องชายในบ้านร้าง กด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอเค ผมเห็นต่างชาติไฮมากกับเกมนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นสุดยอดเกม Jeff the Killer ที่สร้างมาดีมาก หลังจากที่ไม่ได้เจอ Jeff the Killer มานาน มาดูกันว่าจะเจ๋งอย่างคำล่ำลือไหม ประตูล็อก แสดงว่าต้องเข้าข้างหลัง ฮึม โอ้ เข้าทางหน้าต่างนะครับ ไม่ใช่ข้างหลังแล้ว ว่าแต่ทำไมเราคิดว่าน้องชายอยู่นี่ <laughs> มันไม่ใช่ที่ที่แบบดูจะน้องชายจะมาได้เลยนะ มันมีเบาะแสอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันคือบ้านเก่าของเรา ที่พ่อแม่ถูกฆ่า เกมยังไม่ได้บอกนะครับว่าพ่อแม่ของเราตายยังไง โดนเจฟฆ่าเหรอ อืม ได้กุญแจทางเข้ามา มีคอมพิวเตอร์ แต่ว่าค้นอะไรไม่ได้ ปลดล็อกประตู เอาแล้วเราจะออกไปข้างนอกทำไม <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ปุ่มลิฟต์ไม่ทำงาน ผมว่านี่มันดูไม่เหมือนบ้านคนด้วยซ้ำ มันเหมือน เอ๊ะ หรือว่าเราต้องตามสายนี้ไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โอเค ขออนุญาตวิ่งบ้างนะครับ อาจจะมีปวดตา แต่เพื่อความรวดเร็ว ผมว่ากดปุ๊บมันต้องมีอะไรออกมา ตกใจอะดิ มาเปิดลิฟต์กัน เสียงอะไร เหมือนมีเสียงโหยหวนข้างหู อาจจะเป็นเสียงลมนะครับ โอ้ ลิฟต์ไม่มีปุ่มด้วย บังคับด้วยอะไรครับ โทรจิตเหรอ โอ้โอ จริงๆมันดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าลิฟต์เคลื่อนอยู่หรือเปล่า โอ้โหอันนี้เคลื่อนแน่นอนขอบคุณที่บอกนะครับ <laughs> ตูมขึ้น end credit เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นจุดจบของเกมนี้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมคงไม่รอด โอ้ว้าวยังไม่ตาย โอเค แต่หมายความว่าเรากลับขึ้นไปไม่ได้แล้วดิ ออกยังไงครับเนี่ย หรือว่าตอนจบพระเอกตายผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือนพวก โรงงานร้างหรือว่าอะไรสักอย่างเลยนะครับมีน้ำมันเต็มไปหมดมีโกดัง อันนี้กระดาษแต่อ่านไม่ได้ และไม่ใช่ Slender Man เราเลยไม่ต้องเก็บกระดาษ มีตู้ล็อกเกอร์ด้วย แต่ว่าไม่มีปุ่มเข้าแอบนะครับโชคดีจัง ก็ถ้ามาค้นตึกร้างในเรื่องจริงก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับมันคงไม่มีของให้เก็บทุกห้องนะ แต่แปลกสำหรับในเกมคันโยกหายไป โอเค รู้แล้วว่าต้องหาอะไร โอ้ อันนี้เหรอ <laughs> มัน มันก็วางอยู่เฉยๆนะแต่ผมหาไม่เจอตอนแรก บรรยากาศเกมเงียบมากนะครับผมเสียวว่าจะมีอะไรออกมาแต่ก็ยังไม่มีใส่เข้าไป จอสั่นจัดๆโอ้โอ นึกว่าศพคนแล้วก็เลือดแต่ไม่ใช่นะน่าจะเป็นไฟแดงเฉยๆนี่มันโรงงานขนอะไรกันแน่ไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมพี่เจฟถึงจะมาอยู่ที่นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ประตูล็อก มีท่อกับปุ่มแดงนะครับ ผมได้ยินเสียงบางอย่าง มันมีเสียงคนเดินอะ เฮ้ย ในท่อนี่เหรอ บ้านะ อ่ะอ่ะ เปิดคันโยกซึ่งไม่รู้ว่าเปิดอะไร เฮ้ อ๋อเป็นการเปิดทางตรงนี้นะครับมันยกของขึ้นไปข้างบนเหรอ ว้าว กุญแจ อุ๊ เสียงอะไรก่อน ถังล้มเหรอจริงๆบรรยากาศเกมมันทำมาเงียบมากนะครับแล้วเวลาเกมเงียบๆแบบเนี้ยมันจะทำให้ รู้สึกเปื่อยอะแต่พอจาก Jumpscare มาปุ๊บนี่คือสะดุ้งแรงมากเพราะว่าด้วยความที่ มันบิ้วความเงียบมา อะไรทำนองนั้น ไม่มีอะไรเนาะ โอ้โห โอ้โห มันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรกด E รัวๆกด E กดกดไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันแทงทะลุประตูมาเหรอ อุ้ย ก็โคตรตบผม ผมให้สิบเต็มกับท่ากระโดดแทงของพี่เขา อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมไม่เจอกุญแจในห้องเก่าแล้ว แบบนี้ถ้าผมออกไปผมจะโดน Jumpscare ไหม อย่าบอกนะไม่โดนแล้วอ่ะ โอ้ผมโคตรเสียดายแสดงว่าตายแล้วผ่านเลย ได้ได้เหรอ แต่ไอ้ Quick Time Event เมื่อกี้ต้องกดรัวมากเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนผมกดช้าไปหน่อย แล้วพอมากดรัวๆๆมันไม่ทัน น่าเสียดาย น่าเสียดาย ผมอยากกดใหม่เหลือเกิน มีว่าวให้เก็บ เอาแล้วไง ผมรู้สึกใจคอไม่ดี ตรงนี้มีแต่ตู้ล็อกเกอร์ เอ้ามีทางเข้าไปด้วยนะครับ เป็นห้องดูอะไรสักอย่าง ใส่วาล์วลงไป อ่ะอ่า ต้องเปิดวาล์วให้ครบเจ็ดอัน อืม อุ๊เสียงอะไรก่อน อย่านะ อ๋ออ๋อ คืออะไร อุ้ย เขาบอกให้ปิดไฟว่ะ ใส่วาล์วปึ๊บ เอาออก โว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  อุ้ย ผมเจอพี่เจฟตรงหน้า ผมเจอ อุ้ยกระโดดแทง <laughs> ผมแค่สงสัยว่าเขาจะเห็นผมไหม เออ แต่ถ้าผมเปิดไฟส่องปุ๊บเขารู้เลย กับต่อให้หันหลังนะครับ โอ้โห แล้วผมเกิดใหม่ผมเจอพี่เจฟจ้องอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ สวัสดีครับพี่ โอเค งั้น point หลักของเราก็คือการเปิดวาล์วให้ครบ โดยไม่ให้พี่เจฟเห็นตัว ไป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  เขาน่าจะ โอ้ ผมเห็นเขาวิ่งตรงมาหาผม หมายความว่าไง คือเวลาเราเปิดวาล์วเขาจะรู้ใช่ไหม แล้วก็วิ่งตรงมาหาตรงที่มีแสง ต้องระวังดีๆนะครับ เขาอยู่นู่น ตั้งไกล น่าจะไม่เป็นไรมั้ง หลักๆคือเราต้องแอบในความมืด เพราะเขาตาเซอร์ อุ้ย ขอโทษครับพี่ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่ตรงนู้น แล้วเขา เขาวาร์ปได้เหรอ อ่า ผมมั่นใจว่ารอบนี้พี่เจฟอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าคุณเห็นกันไหม แต่ผมเห็น เอาเป็นว่าผมจะไขอันที่อยู่ไกลที่สุด ไม่มีทางที่พี่เขาจะวิ่งมาทัน ไม่มีทาง แต่พี่เขาหายไปไหนแล้ววะ ผมหนีไกลมาก เขาหนีอยู่นี่เลย โอเค รอบนี้รอด ผมว่ามันก็ดูไม่น่ากลัวนะ แต่ให้ความรู้สึกกดดันนะครับ เพราะว่ากลัวตาย ตายหลายรอบแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าตายออกคลิปมันขายหน้าขนาดไหน วิ่ง โอเค เขาไม่เห็นผม ผมปลอดภัย พี่เขาอยู่ไหนวะผมก็มองเขาไม่เห็นเหมือนกันเว้ย โอ้อยู่นั่น อ่า มีอันที่อยู่ไกลๆไหมนะ ไม่มีพี่เขาอยู่กลางห้อง แย่อยู่ อืมจังหวะนี้ผมว่าตรงนี้ปลอดภัยสุด ใส่เข้าไป ปึ๊บ ดึงออก หนี ว้าวว้าวพี่เขาเห็นว่าจะ อีกสองอันอีกสองอัน กระทึกอีกสองรอบเท่านั้นก็ผ่านแล้ว ดึงออกหนี โอ้เขาเห็นเหรอไม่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  What the fuck ผมเกลียดเกมนี้ มันกดดันแบบสุดๆโอเค ว้าว ยังไงต่อนะ อันนี้มันเปิดอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เปิดไฟได้หรือยัง น่าจะได้แล้ว ไม่มีใครมาดึงขาแน่นะ อุ้ย อ่ะอ่ะนึกว่าฉากโหลดคุณก็ไม่บอกผม พี่เจฟจะไม่โผล่มาตามเป็นผีช่องลมใช่ไหมครับ ผมว่ามา ไม่มาไม่มาไม่มาคิดไปเอง พี่เจฟจะมาได้ยังไงใช่ไหม อืม แต่เรามุดช่องลมแรงมากเลยนะกลัวเขาไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเริ่มแปลกๆเฮ้ยยังไงคือยังไงดี เอามีแยกด้วยทางนี้แล้วกัน เร็วเข้าพ่อหนุ่มรีบออกจากที่นี่ ไม่น่าได้ออกดีๆน้องชายก็ไม่เจอเบาะแสอยู่ตรงไหนครับไฟฉายพัง งานเข้า ว้าวพี่เจฟมาเดี๋ยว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 ไปไหนไปไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้วิ่งวิ่ง พี่เจฟก็ตามมา โดนฆ่า โอ้ผมชอบฉาก Jumpscare เมื่อกี้นะ คือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นเกมที่ดีมากแต่ว่าเป็นเกมที่ให้ความรู้สึกเล่นแล้วเสียวไส้แบบแปลกๆไปแล้วรอบนี้ผมไม่วิ่งวิ่งแบบไม่รอพี่เจฟแล้วไม่ใช่ไม่วิ่งวิ่งดิครับรออะไรโอ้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 ต้องวิ่งไปไหนก่อนเดี๋ยวก่อนผมว่ามันอาจจะต้องมีตายกันอีกสักรอบนั่นยังไงมีการซิกแซกจุกจุกจุกใครมาจุดไฟรอไว้วะเนี่ย ให้ตายเถอะ ผมจะไม่หันหลังก็ไปมองพี่เขาพี่เขาวิ่งตามมาอย่างแน่นอน เอ้ย กอกกอกกอกตามผมไม่ทันหรอกครับ แต่ประตูบานเดียวจะหยุดพี่เจฟได้ไงก่อนหน้านี้เขายังเสียบทะลุประตูมาเลย อะไรวะ อย่านะเว้ย ได้โปรดเถิด โอ้ ไม่รอดเลยดิ สามปีก่อน หืม มีการเล่าย้อนด้วย ฉันสวย เหมือนพี่เจฟเขามี เขาขีดปากตัวเองเป็นรอยยิ้มป่ะ เออผมก็ไม่รู้ประวัติเจฟเหมือนกันนะครับ แต่เขาเป็นคนที่บุกมาฆ่าครอบครัวเราสินะ อ่า บางทีครอบที่ตัวละครเรามาที่นี่เพราะว่าตามหาพี่เจฟหรือเปล่า เจฟอาจจะรู้ว่า อ้าวเรา อันนี้ย้อนความอยู่ไหม เราน่าจะตื่นขึ้นมากลางดึก อะไรก่อน โอ้แล้วถ้า ไม่เป็นไร
It's okay. Just go to sleep.
แค่กลับไปนอนซะ โอ้พี่เจฟก็ไม่ฆ่าเรา Reunion A Jeff the Killer Game เอ้า โอ้ก็คือเราไม่รอดสินะ ก็จบด้วยการที่สุดท้ายเราไปตามหาเบาะแสของน้องชาย แต่ก็ตายนะครับ อืม น่าเสียดาย จริงๆผมอยากให้เกมมันมี story อะไรมากกว่านี้ แต่โดยรวมเกมก็สร้างออกมาได้ระทึกนะครับ ตอนเล่นแบบเสียวท้องอย่างที่บอก ขอบคุณที่เล่น เอ้า เฮ้ย เราไม่ตายเหรอ เราเป็นใคร เราเป็นลูกรักพี่เจฟ พี่เจฟไม่ฆ่าเรา อย่าตามหาฉัน จากเจฟ เอ๊ะ ผมคาใจเนี่ย ทำไมพี่เจฟถึงไม่ฆ่าเรา อืม เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Reunion Jeff the Killer ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เหตุผลที่ Jeff the Killer ฆ่าคนหรือมาเป็นฆาตกรเนี่ย คืออะไรกันแน่ บางทีอาจจะมีเหตุผลที่เขาไม่ฆ่าตัวละครหลักของเราอยู่ก็ได้ ก็ถ้าหากมีใครพอจะรู้เรื่องของ Jeff the Killer สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมผมอยากรู้มาก ไว้ผมจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเหมือนกัน ถ้าเจออะไรน่าสนใจก็จะมาใส่เพิ่มตอนท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็คือก็ก็ก็คือไม่เจอ และหลังจากเล่นจบ ผมได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Jeff the Killer มา ผมเจอสิ่งที่น่าสนใจคือต้นกำเนิดของ Jeff the Killer ผมจะเล่าให้ฟังแบบย่อๆนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเกมนี้ เจฟเป็นเด็กชายอายุ สิบสาม ปี ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งกับพ่อแม่แล้วก็พี่ชายของเขา พอย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนใหม่เนี่ย เจฟมักจะถูกเด็กสามคนที่โรงเรียนรุมบูลลี่ ซึ่งเด็กทั้งสามคนนี้ก็มักจะทำร้ายเจฟอย่างหนักอยู่หลายครั้ง จนมีครั้งหนึ่งเนี่ย เจฟได้หยิบมีดขึ้นมา แล้วแทงเด็กที่เข้ามาบูลลี่เขาตายไปหนึ่งคน แต่ว่าไอ้กลุ่มเด็กบูลลี่คนอื่นเนี่ยก็เข้ามาทำร้ายเจฟ และทำให้เจฟบาดเจ็บอย่างหนัก เมื่อเจฟรู้สึกตัวขึ้นมา เขาก็ฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล โดยที่มีผ้าพันแผลคลุมที่ใบหน้าของเขาเอาไว้ พอเขาแกะผ้าพันแผลออกก็พบว่าใบหน้าของเขาเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นสีขาวซีด พร้อมกับแผลไฟไหม้ เมื่อเห็นใบหน้าของเขาที่เปลี่ยนเป็นแบบนั้น เจฟก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งแล้วบอกว่าเขาชอบใบหน้านี้ เมื่อกลับมาที่บ้าน ในคืนหนึ่ง เจฟได้ใช้มีดกรีดที่ปากของตัวเอง ให้เหมือนกับว่ามีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา และเขาก็ได้กรีดที่เปลือกตาของตัวเองทิ้งไปด้วย มันจะเหมือนกับว่าใบหน้าของเขาเนี่ยลืมตาแล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลา เมื่อพ่อแม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้ว่าลูกของตัวเองเสียสติไปแล้ว จึงพยายามหยุดลูกของตัวเองไว้ แต่ว่าในคืนนั้น เจฟก็ได้ฆ่าพ่อแม่ของตัวเอง และเสียงร้องของคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็ได้ปลุกพี่ชายที่อยู่ที่บ้านให้ตื่นขึ้นมา และเจฟก็ได้เข้าไปหาพี่ชายของเขา และบอกให้พี่ชายอยู่เงียบๆ แล้วไปนอนซะ ซึ่งเราจะเห็นว่าบทตรงนี้เนี่ยตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกม นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว ในเกมนี้เราเป็นพี่ชายของ Jeff the Killer และน้องชายที่เราตามหาก็คือเจฟนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future where I can be with you.